สบายดีพี่น้องปองปายทุกคน สำหรับมื้อนี้ฟรีสไตล์ Channel ช่อง Sawai ฟรีสไตล์ ก็ได้มาพบปะกันอีกคือเก่า ทั้งช่องไว้ที่ หลังจากบ่ได้พบปะกันหลายมื้อหลายเว็นห่างหายไป มื้อนี้บรรยากาศ ฝนตกเช้าใหม่ๆเด้อพี่น้องป้องปาย พี่น้องท่านผู้ชม ทั้งต่างประเทศในประเทศ บรรยากาศน้ำท่วมเขาพี่น้อง ฝนตกแต่หกโมงเช้าจนฮอด สิบนาฬิกา ประมาณสองสามชั่วโมง ได้ผลเลย น้ำท่วมเขาออกแกงเลยพี่น้องเอ้ยพี่น้องป้องปาย น้ำท่วมเขาเห็นตั้งแต่ใบวีเพิ่นว่า ยังมันพอ เนื่องจากน้ำบ่อนอยู่ ต้องอาศัยอีกหลายมื้อ รอบหลายเที่ยว เบิ่งบรรยากาศน้ำท่วมเด้อพี่น้องป้องปาย พี่น้องทั้งต่างประเทศก็ได้ทั้งฟินแลนด์เยอรมันนอร์เวย์ ฝรั่งเศส สาวอุบลคนน้ำเย็นทั้งฟินแลนด์ ทางน้ำเย็นบ้านเฮาน้ำท่วมเขาแล้วเด้อพี่น้องเอ้ย พี่น้องท่านผู้ชม ฝนตกเมื่อเช้านี่ชั่วโมงชั่วโมงสามชั่วโมงรวด แบบหนัก หลังจากน้ำ เขาขาดน้ำมาเป็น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 เดือน ใบเหลืองกรอบเบิดเก็บตายทั้งเป็นเพียทั้งหญ้าท่วม มามือเดียว บอกว่าพ่อพ่อแล้วครับ น้ำกำลังขึ้น ฝั่งนี้น้ำกำลังลวงลี ฟังเสียงน้ำไหลจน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  ลีคือเหมือนลีฟ้าแยงเขียว ลีสมัยใหม่ก็คือลีสมัยโบราณ แต่ก่อนเอาไม้ไผ่สานฝา เฮ็ดลี ตรงป่า คือมือนี่ใส่ ฝาแยงเขียวลีสมัยใหม่ลีเจ็ก เล็กจีลีเจ็ก มันก็สมัยโบราณพ่อเฒ่าพ่อแก่พระเฮ็ดเนาะ ใส่ไม้ไผ่มาสานเป็นฝา เป็นลี เรื่องบรรยากาศทุ่งนาน้ำมีตั้งแต่น้ำเด้อพี่น้องปองไป ก็สิบอกว่าพ่อพ่อแล้ว เห็นแล้วว่าแม่งพ่อบ่ใช่ว่า บ่มีแม่งพ่อมีแต่แม่งพ่นอยู่ขอนแก่นแต่ว่าเด้เนาะ ผู้มือเห็นแต่น้ำแห้งท้องนาแห้งเขาเหี่ยวแห้ง วันนี้มาบรรยากาศ อีกแล้วก็น้ำท่วม แถวนี้ท่วมทุกปีทุกปี เมื่อบรรยากาศ หลังจากฝนเศร้าตกใหม่ๆ ถ้าบนทะเลเนาะมันใหญ่บนมี น้ำท่วมแล้วบนทางบนป่าไผ่ สวนผัก มื้อนี้พาชมบรรยากาศ ตรงไฮ่ตรงนาเด้อพี่น้อง ท่านผู้ชม เบิ่งน้ำท่วมน้ำท่วมเขา พุ่นนะ ฟังเสียงน้ำไหล มีแต่น้ำล้วนๆ มีหนปลายเขาเอ้ย เมื่อเช้าฝนตกแห้ง หลังจากแห้งแล้งมานานเป็นเดือน ตกเปลี่ยนบ่เกินสามมื้อท่วมแท้ๆ เมื่อเช้าทางเมียนอุบลฝนดีเห็นอุบล ทางอื่นอาจจะบ่ตก แต่ทางอุบลฝนตกดีดี โดยเฉพาะมื้อนี้ละมื้อเช้านี้ ก่อนนั้นก็แห้งแล้งจนเขาเหี่ยวตาย มีปูมีปลาบ่น้อ ปูปลาหน้าน้ำ เป็นว่าน้ำในน้ำมีปลาในน้ำมีข้าวเพิ่นว่า โอ้ยบรรยากาศหลังฟ้าฟ้าหลังฝน เสียงจังปางออกแล้ว เห็นแต่น้ำท่วมเขาท่านแหละพี่น้อง จักแห้งบ่แห้งเบิ่งเอาเด้อพี่น้องป้องไป คันแท้ขาด น้ำไหลหลวดคันแท้หน้าเลย ต้นข้าวหมูไปเลย ฝนตกมาประมาณสองชั่วโมง แบบแห้ง กระท่อมหน่อยกระท่อมทำใจเก็บท่วม มองนอนเฝ้าลี ยามปลา บ่ได้ปลาขาวปลาเข็งมาปิ่งมาจี หญ้าคนที่ตายละบาดนี้ หญ้าพื้นก็หลายหลาย น้ำแห้ง ฝนตกแห้งตกหนัก ในรอบปีหกสาม ก็มีมื้อนี้ละพี่น้องเอ้ยที่ได้เห็นน้ำ เต็มไร่นา ทางอื่นกะ มีบ่เนาะฝนก็ได้ ส่วนนี้เขาเดือนเก้าแล้ว เดือนเก้า บรรยากาศทุ่งนา ฟังเสียงบรรยากาศน้ำไหลจนต้นต้นน้ำลวงลี สิมีปลามีกุ้งบ่เนาะกระปู ฝนใหม่ อาจจะบ่ทันมีปลา ปลาคงสิกำลังขึ้น มันก็ ปากท่อ เบิ่งบรรยากาศทุ่งนา ท้องฟ้ากำลังโปร่งใส ฟ้าย่อมสดใสเมื่อหลังฟ้าหลังฝนเพิ่นว่า ก็ชมบรรยากาศน้ำ น้ำออกแกง เบิดปีกำลังมีเท่เดียวนี่ล่ะ น้ำท่วมเขาแล้วพี่น้องเอ้ย จั่งใดน้อทางอื่น มีน้ำมีในอะไรยังน้อ ทางนี้บอกว่าพ่อพ่อแล้ว อีกจักครึ่งเดือนจังมาใหม่ บรรยากาศน้ำท่วม ทั้งท่วมเขาทั้งท่วมป่ามัน จะใส่มองเนี่ย ใส่เบ็ดใส่มองกัน น้ำท่วมเถียงนา ไหลหลวดคันแท่นาเลย เป็นบรรยากาศธรรมศาสตร์ธรรมศาสตร์ ฝนตกมาน้ำท่วมตรงหน้าก็ชื่นใจทำให้ชาวนา แต่อย่าท่วมแห้ง ท่วมแห้งแล้วเสียใจ เขาตายเขานำเขาเน่า เขากำลังเป็นกกเป็นกอกำลังงาม น้ำมาท่วมก็บ่เกินอาทิตย์หนึ่งก็เรียบร้อย บรรยากาศทางทุ่งศรีอุดม ทางศรีสะเกษมืดมืดครึมครึมอยู่ ทางป่าสอนสะออนภาคพญานอกกันถล่มกันทะลัก ฝนตกดีหมอนอทั้งพล ทั้งบนตะเลีกมาใหญ่บุญมีโคสีตา ฟังทางศรีสะเกษยังมืดมืด ยังว่าฝนยังบ่ยังพันเศร้าตก หลังจากแห้งแล้งมาหลายเดือนหลายมื้อ มื้อนี้มาฝนมาแห้ง ตกรวดเดียวสองสามชั่วโมงได้ผลเลย มีแต่น้ำล้วนๆสิบอกว่าเมืองพ่อมีแล้ว พอแล้วพอแล้ว ผู้บ่มีก็บ่มีผู้มีก็ท่วมแล้วเด้อพี่น้องพ้องไป มื้อนี้ฝนตกแห้ง สองสามชั่วโมงรวด บรรยากาศทั้งมืดมืดครึมๆแต่ศรีสะเกษกันเอง บ่ต้องเกรงใจกัน ตกแต่หกโมงเช้าจนฮอดสี่โมงเช้า ท่วมอยู่ไปเนาะ เมื่อบรรยากาศน้ำท่วม ฟังเสียงน้ำแล้วจอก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  เป็นตะม่วน ชาวไร่ชาวนาเห็นน้ำเห็นฝน แต่ถ้าเห็นหลายก็บ่ดีคือกัน เดือดร้อน คือน้ำท่วมอุบลปีกายนี่ เดือดร้อนไปทั่วบ้านทั่วเมือง ท่วมพอดีพอดี พอดีงาม เก็บเวียนใบเขาพี่น้องเอ้ย น้ำท่วมแล้วน้ำท่วมแล้ว นี่พาเบิ่งบรรยากาศ <laughs> น้ำท่วมเขา ก่อนที่หน้าแห้งหน้าแล้ง วันนี้มาเว้นน้ำท่วมเขาแล้วพี่น้องท่านผู้ชม กีฬาทางน้ำยืนอุบล ฝนตกแห้ง บ่ท่วมแต่เขาเลยพี่น้องป้องปลายท่วมมันป่ามันปานนี้ มันกับน้ำก็บ่ค่อยสิกันปานใด บ่เกินสามมื้อห้ามื้อก็เน่า แนวเฮ็ดไร่ใส่นาเนาะ หม้องนี้เป็นหม้องไร่นาคักๆเคยปลูกข้าวทุกปีทุกปี ปัจจุบันปลูกมันใส่นา ก็ท่วมแหน่ธรรมดาแต่ว่าก็ระบายออกได้อยู่ มีคลองระบายน้ำ บรรยากาศ ฝั่งนี้น้ำท่วมเขา ฝั่งนี้น้ำท่วมป่ามัน สำปะหลัง หลังจากฝนตกหนักตกแห้ง ฟังเห็นแต่ปลายใบเขา มีปลาพอโตบ่น้อ มีแต่น้ำล้วนๆ วันนี้พามาเบิ่งน้ำท่วม น้ำท่วมเขาเห็นตั้งแต่ใบวี น้ำท่วมวีเห็นแต่เส้นผมลอยอ่องลังอ่องลังเพิ่นว่าผู้เฒ่าพาว่าสอยสอยสอย จังซี่ก็ว่าสอย อีเบิดนาทีหนึ่งเป็นกอกเป็นกองาม กำลังใบกองเลยเดี๋ยว เป็นแต่อยู่ได้กินอยู่แนวนี่ เฮ็ดจนก้อนในแห้งเลี้ยงกรอบไปเลยเด้ มึงรวนหนังว่ากันแท้ มีปลาเลี้ยงขึ้นมาเนาะ น้ำล้นกันแท้นา มีแต่น้ำล้วนๆเด้อพี่น้องท่านผู้ชม จากอาทิตย์ก่อน เลี้ยงกรอบแห้งไปแล้วเก็บตาย พอดี พญาเถียนเทวดาฟ้าดิน เปล่งน้ำลงมาให้จากฟ้า คงสิบอกว่าพ่อพ่อแล้ว หรือว่ามันมีแมงพ่อ มีแต่แมงบนหรือว่ามาอยู่ขอนแก่น แต่ปลายเขา คงบ่เกินมื้ออื่นเช้าคงสิบก เพราะว่าน้ำมันอยู่โตอยู่ ดินยังมันอุ้มน้ำอยู่อยู่ เพิ่งแต่เป็นน้ำมาครั้งแรก ที่น้ำหลายขนาดนี้ ตกอีกที่นา ก็คงจะ ท่วมครั้งกว่านี้ ใบเขากำลังงาม กำลังแตกกกแตกกอแตกเงา เป็นหน้าวานล้วนๆเลย ปูปลาน้ำน้ำก็พอมี เป็นน้ำฝนไหม บรรยากาศ ทุ่งนาน้ำท่วมเด้อพี่น้องมื้อนี้ หลังจากพาเบิ่งทุ่งนาแห้งมาหลายมือหลายรอบหลายเที่ยว ถนนหนทางก็เซาะถนน ที่เขียนจะหน้าหน่อยสวนน้ำจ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 ำ น้ำฝนไหม ดีต้องใส่สารเคมี ใส่สารเคมียาฆ่าหญ้าดูดซึมก็อันตราย อีมื้อเช้าคงจะบก ข้าวสิงามละบาดเท่านี้ ฝั่งนี้เป็นป่ามันล้วนๆ ป่ามันต้องเฮ็ดคลองระบายน้ำ เพื่อไว้น้ำท่วมมัน มันก็งามงาม ปลูกมันใส่นาใส่ทุ่งนา บรรยากาศทางศรีสะเกษครึมๆ ฝนอาจจะยังตกอยู่ แต่ทางอุบลหายไปแล้ว ฝนหยุดตก